สวัสดีค่ะทุกคน ก็จริงๆคิดอยู่นานว่าจะมาเล่าเรื่องนี้ดีไหม ด้วยความที่เราก็ไปทำงานในสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ คือเราก็เห็นคนมากมาย แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะไปหมด มันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสมัยเนี้ยมันยังมีอีกเหรอวะ มันยังมีอีกเหรอ มันยังไม่หมดเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะคะ ก็คือพี่ผู้หญิงคนหนึ่งโดนสแกมเมอร์หลอกว่าจะมาเมืองไทย แล้วก็สร้างเรื่องเป็นตุเป็นตะเลยนะ เอาตั๋วเครื่องบินให้ดูนู่นนั่นนี่ อืม แล้วประเด็นคือ พี่ผู้หญิงท่านนั้นก็เชื่อด้วย แต่ไม่แปลกนะคะ ด้วยความที่คนเราเนาะ มันรักอ่ะ ก็รักไปแล้ว รักเขา อืม มันก็เป็นเรื่องปกติที่ มันก็จะต้องมีความหลงความเชื่อในคนรักอะไรอย่างนู้น ซึ่งวันนั้นเนี่ย เราก็กำลังจะเข้างาน เห็นที่มันว่างอยู่หนึ่งที่ ก็เลยบอกว่า เออขอโทษนะคะ ตรงนี้มีคนนั่งหรือเปล่า พี่เขาก็เลยบอกว่า เอาไม่มีค่ะ แล้วก็นั่งสักพักหนึ่งก็ไม่ได้มีอะไร พี่เขาก็เลยพูดว่า น้องช่วยดูให้พี่หน่อยได้ไหมคะ พอดีแฟนพี่จะมาจากประเทศออแลนด์ เราก็อืมประเทศออแลนด์ พี่เขาก็ confirm ฉันว่าออแลนด์ แล้วก็เอารูปให้ดูว่าแฟนเขาพิมพ์ว่าออแลนด์ ฉันก็เลย search Google ความที่ฉันแปลกใจ ฉันก็แต่ฉันก็ยังไม่พูด แต่ในใจคืออืมอืมอืมแล้ว ก็เลย search ประเทศออแลนด์ อยู่ทวีปไหน ตืดๆไม่ขึ้น มีแต่ฮอลแลนด์ แต่อะไรสวิตเซอร์แลนด์ อะไรที่มันลงท้ายด้วยแลนด์แลนด์ แต่มันไม่มีออแลนด์ ฉันก็ลืม แต่ไม่ เราอาจจะฟังผิด ฉันคิดว่าอย่างนั้น พี่เขาก็เลยบอกว่า พอดีแฟนพี่อ่ะเป็นหมออยู่ประเทศออแลนด์ เขาบอกว่าเขาออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาจะใช้เวลาในการเดินทางจากประเทศเขามาประเทศเรา ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง แต่นี่มันก็น่าจะเลย สิบแปด ชั่วโมงแล้วเนาะ พี่เขาก็ถามแบบนี้ด้วยหน้าตาที่ยังมีความหวัง ฉันก็นั่งนับนิ้วให้เลยจ้ะ หนึ่ง สอง ฉันก็เลยบอกว่า เออพี่คะ มันน่าจะถึงแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันอาจจะ delay ก็ได้ เครื่องอาจจะ delay หรืออาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย อาจจะหรือแบบ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้แจ้งเราอาจจะยังไม่ได้สะดวกแจ้งนู่นนั่นนี่ โอเค ไม่เป็นไร หนูขอดูตั๋วหน่อยได้ไหมคะ เพราะฉันเริ่มแปลกใจตั้งแต่ประเทศออแลนด์ แล้วเป็นหมอ แต่พี่เขาก็บอกว่า พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราสื่อสารกันแบบ Google Translate ฉันก็เริ่มแบบ อืม อืม อืมแล้วอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรให้ให้เขารู้สึกไม่ดีนะ ฉันก็เลยแบบว่า โอเค งั้นหนูขอดู boarding pass เลยค่ะ ก็เลยว่าอย่างนี้ พี่เขาก็เปิดให้ดู boarding pass ตัวเนี้ยนะ มันคือ boarding pass ที่เหมือน ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนก๊อปแล้วเอามาวางอ่ะ มันไม่ใช่ตั๋ว มันไม่ใช่แบบ boarding pass หรือตั๋วที่มันเป็นแบบเราเวลาที่ เคยเห็นไหมเวลาที่เขาจะไปต่างประเทศกันอ่ะ เขาจะเอาใส่พาสปอร์ตใช่ไหม แล้วก็อ่าเหน็บในพาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ เออ มันจะเป็นเหมือนแบบก๊อปมาใส่ใน Word อะ Word Excel Word อะ เออ นั่นแหละ แล้วก็พิมพ์ ก็บอกว่าอันนี้ชื่อสายการบินเหรอคะพี่ อะไรไฟไฟสักอย่างหนึ่ง ฉันก็เข้าไปค้นหา สายการบินนี้ทำไมไม่ขึ้นใน Google เลยวะ ฉันก็โอเคไม่เป็นไร มันมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ เราอาจจะไม่รู้ เพราะฉันก็ไม่เคยเดินทางด้วยเครื่องบิน เพราะว่ามันอาจจะเยอะมีเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไร ฉันก็เลยขอดูรายละเอียดในตั๋ว ฉันก็เลยซูมเข้าไป ฉันก็ เห็นตั้งแต่ตั๋วละ ว่าแล้วก็ตั้งแต่มันทำแม่งตั้งแต่ที่เป็นหมอ เป็นหมอแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ฉันก็ยังไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของพี่เขาสูญไป ฉันไม่พูดอะไร แล้วฉันก็ซูมดูที่ตั๋วใช่ไหม แค่คำว่าสุวรรณภูมิอะ สุวรรณภูมิ เขาเขียนผิด เออ เขาเขียนผิด แล้วฉันก็เลยซูมดู คือในตั๋วฉันไม่รู้หรอกว่าตั๋วเครื่องบินที่ไหนจะเป็นยังไง แต่ที่ฉันเคยเห็นในของไทยอะเนาะ เออ มันจะต้องมีประตูมีเกตที่เราจะต้องไปขึ้น มีจุดที่เราจะต้องไปขึ้นถูกไหม ฉันไม่เห็น หนึ่งละสุวรรณภูมิเขียนผิด สองไม่มี number ของ gate หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันบ่งบอกว่าจุดหมายปลายทางมันคืออะไร และสุวรรณภูมิคือเหมือนอารมณ์แบบ พิมพ์อะแล้วเอามาวางใส่ ตัวหนังสือมันก็จะลอยๆ เออ เข้าใจไหมทุกคนมันจะลอยๆขึ้นอะเออ ฉันก็เลยแบบ โอเค ไม่เป็นไร ก็เลยบอกว่า พี่คะ หนูว่ามันแปลกๆนะคะ แล้วเขา เขาจะหลอกพี่เหรอ เขาจะหลอกพี่ได้ได้อะไร ฉันก็เลยถามว่า พี่คะ พี่มาจากไหน พี่มาจาก เอ่อ จังหวัดนี้ อืม ไม่ขอไม่ขอชื่อแล้วเนาะ พี่อยู่จังหวัดนี้ แล้วพี่มาตั้งแต่กี่โมง พี่มาตั้งแต่เมื่อวาน ประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานค่ะ แล้วพี่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วพี่นอนยังไง พี่ก็หานอนแถวนี้ ฮะ คือจริงๆมันนอนได้ มันนอนได้ในสุวรรณภูมิอ่ะมันก็มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกสะอาด คือสะอาดมีเก้าอี้ให้นอนมีอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่คือแบบเฮ้ย นี่คนเราแบบ มานะขนาดนั้นหรอ แต่เขาจะหลอกพี่เหรอน้อง ฉันก็ ไม่พูดอะไร เขาก็ส่ง เนี่ยเขายังส่งรูปเครื่องบินมาให้พี่ดูเลยนะ แบบเหมือนอารมณ์แบบถ่ายประมาณแบบว่า ปีกเครื่องบินอะกำลังแบบ อันมันจะขึ้นไหมเออนั่นละ เครื่องบินกำลังจะขึ้นอะนะแล้วก็ข้างประตูฉันก็ฉันคุ้นๆอะ ฉันคุ้นๆปีกเครื่องบินนี้เหมือนแบบ เจอในแอป ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็แบบ ไม่ใช่หรอกเราคิดไปเองฉันก็เลยบอกว่า พี่คะ หนูขอดูรูปแฟนพี่หน่อยได้ไหม เขาก็เปิดให้ดู เขาก็บอกว่า พี่คะ ขอถามอีกรอบ แฟนพี่ไม่พูดภาษาอังกฤษเหรอคะ ไม่พูดมันคุยกันคนละภาษา ชัดเจนเลยว่า คนเป็นหมอ คนเป็นหมอ ให้ตายยังไงอย่างน้อยๆก็ต้องมีภาษาอังกฤษติดตัว อืมคำง่ายๆประโยคง่ายๆเออยังไม่ได้ถูกไหม ฉันก็เลย ตัดจบโดยการที่ คือฉันน่ะรู้แล้วว่าพี่เขาโดนหลอก เขาก็พยายามโทรหาแฟนเขา เป็นแบบไม่รู้จะกี่สายเยอะมากอ่ะโอเค พี่คะขอดูรูปหน่อยฉันก็เลยเปิด Google ปึ๊บ แล้วก็ ปุ่ม Google น่ะทุกคนเข้าไปที่รูปภาพใช่ไหมมันจะให้มีค้นหา ฉันก็เลยใช้ การค้นหาแบบรูปภาพขึ้นรูปอีหมอคนเนี้ย เยอะมากแล้วก็มีติ๊กตรงติ๊กตอกฉันบอกว่าอันนี้ใช่ไหม แล้วมีรูปไหนบ้างที่เขาเคยส่งให้พี่ให้เลื่อนให้เลื่อนเบิ้งอะนะ เขาก็เหมือนแบบ จะยังไม่เชื่อแต่ฉันน่ะ ไม่ได้คิดให้พี่เขาอะจะเชื่อฉันเลย ในความรู้สึกฉันคือฉันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพี่ต้องเชื่อหนูว่าแฟนพี่คือสแกมเมอร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โดนหลอกแล้วฉันไม่ได้พูดอืมแต่ฉันแค่ทำให้เขาเห็นว่า เนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะใช่ไหมคะใช่รูปแฟนพี่ไหมเพราะการที่เราจะไปพูดว่าพี่โดนหลอกแล้วค่ะบางทีคนคนรออ่ะ คนรอก็ท้อเป็นเข้าใจป่ะเขามีหวังเขามีความรักของเขาเขามีหวังของเขาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็ไม่อยากจะไปพูดแบบนั้นไงเข้าใจป่ะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันตกใจว่านี่มันยังมีแบบนี้อีกเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ ฉันคิดว่า เรื่องแบบนี้มันควรจะหมดไปแล้ว อืม เพราะ มันสังเกตได้ง่ายมากสแกมเมอร์สแกมใจอะไรพวกเนี้ย มันโคตรจะสังเกตได้ง่ายมาก เออ แต่ก็ยังมีคนที่โดนหลอกแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่ง มันผิดไหมมันไม่ผิด ทุกคนต้องอยากมีความรักถูกไหมแต่ในมุมของฉันนะ ความรัก ต้องมาพร้อมกับความจริงอะจริงในทุกๆอย่าง จริงในชีวิตจริงในทุกๆเรื่อง อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันผิดสังเกตแล้วอะมันก็ควรที่จะหยุดเห็นใจนะ เอาจริงเห็นใจเห็นใจมากๆ เพราะว่านี่คือเห็นกับตาสแกมเมอร์เดี๋ยวนี้เข้ามาในรูปแบบใหม่นะ มาในรูปแบบวิดีโอ แต่ translate เอาเวลาคุยแล้วก็บอกว่าพูดภาษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้เว้ย เออ yes no okay อ่ะ มันจะพูดไม่ได้เลยเหรอ thank you thank you hi hello แค่นี้มันจะพูดไม่ได้เชียวเหรอ อืมจำไว้จำไว้ใครก็ตามที่กำลังจะเดินสายนอก มีสติให้ดีเด้อแม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่ทุกท่านนะคะ อยากได้ผัวฝรั่งอยากได้อีหยังกระซังที่มันเป็นของนอกนะคะ ตั้งสติให้ดีๆ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ